สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้น้องนัทอยู่กับพี่จิรศักดิ์นะคะ ซึ่งเป็นเกษตรกรที่เตรียมเข้าโครงการแปลงใหญ่ปลาดุกปีหกสี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นบุคคลต้นแบบอีกคนหนึ่งที่ ต่อยอดการทำอาหารลดต้นทุนหลังจากที่อบรมไปแล้วแล้วต่อยอดมาได้ไกลมากๆนะคะ ตอนนี้เป็นไงบ้างอาหารลดต้นทุน
ก็ ทำทำได้หลายหลายเกรดแล้วครับ
ค่ะดังๆเลยค่ะ
มี มีทั้งในทำมาอ่าในส่วนของหนึ่งขนาดสองเรื่องของจำนวนโปรตีน
อ๋อตอนนี้โปรตีนเท่าไหร่คะ
ครับ อ่าตอนนี้ที่เลี้ยงอยู่ให้โปรตีนอยู่สามสิบแต่ว่าสูตรที่ทำไว้ทั้งหมดมีตั้งแต่ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้า
ค่ะ
นะครับ
แล้วอย่างปลาโครงการปลาดุกที่เรานำมาสนับสนุนเนี่ยตอนนี้กินอาหารต้นทุนตั้งแต่เริ่มแรกเลยหรือเปล่าคะ
อ่ายังไม่เคยซื้ออาหารจากภายนอกเลยครับ
อ๋อทำเองหมดเลยนะคะ
ตั้งแต่ได้มาเราก็ทำเองมาตลอด
อ่าลองเอาอาหารที่ทำเองให้ปลาดูเป็นยังไงบ้างโตโตไหมนี่ปล่อยมากี่วันแล้วคะเนี่ย
ครับ เสียดาย อ่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองสิงหา
ยี่สิบสองสิงหานะคะท่านผู้ชม
ครับ เดี๋ยวนะครับ
ใกล้ๆสองเดือนนะ
ส่วนใหญ่เราจะให้กินกลางวันกันไอ้กลางคืนกันเพราะ
ไม่ถึงไม่ถึงสองเดือนเนาะยี่สิบสองสิงหา
ครับ ครับ ส่วนใหญ่เราจะให้กินกลางคืนกันงั้นกลางวันมันเลยไม่ดูเดือดเท่าไหร่
ค่ะโอ้นี่ก็โตโตแล้วนะคะพูดถึงนะจากวันที่ยี่สิบสองสิงหา
ครับ ครับ กินกัน มันจะกินไม่ดุ
ประมาณเดือนครึ่งค่ะปลานี่ประมาณเดือนครึ่ง
ครับ
ไซส์เสมออยู่นะโอ้โห
ครับ มัน
ใช้ได้เลยใช้ได้
ถ้าถ่ายทำตอนกลางคืนนี้จะเห็นมันว่ายน้ำทั้งบ่อเลยครับเห็น
อืม อันนี้ก็มากระจายบ่อละพันละพันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็เป็นบ่อที่ทำเองง่ายๆเนาะ
ครับเป็นบ่อ
ขุดลงไปหนึ่งเมตรปูบ่อด้วย พี ซี ด้วย พี อี นะคะ จากนั้นก็คันบ่อก็ใช้ลังโฟมที่เหลือจากตลาดใช่ไหมเอามาทำยกคันขึ้นมา
ใช่ครับยกคันขึ้นมา
ง่ายๆนะคะแค่นี้ก็เลี้ยงปลาดุกได้แล้วแล้วก็อาหารลดต้นทุนบ่อก็ลดต้นทุนอาหารก็ลดต้นทุนนะคะ
ต่อไปก็ ครับ ครับผม ครับผม
ตอนนี้กิโลกรัมเท่าไหร่คะอาหารที่พี่ทำ
ก็ สูตรสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ต้นทุนตอนนี้อยู่ที่ประมาณน่าจะสิบหกบาท นะครับ
เย่นะคะเยี่ยมมาก
ครับสิบหกบาท
อาหารเม็ดลอยเห็นไหมคะพี่ๆกิโลกรัมละสิบหกบาท
นะครับ
เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดูด้วยว่าเทคนิคการทำให้อาหารเม็ดลอยเนี่ยใช้เครื่องตัวไหนนะคะเดี๋ยวติดตามตอนที่สองของพี่จิรศักดิ์ได้เลยนะคะวันนี้ค่ะ
ครับ
วันนี้ในตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ